สิ่งเดียวที่เป็นแก่นสารก็คือ การตระหนักรู้ ทว่าผู้คน กลับไปหลงอยู่กับสิ่งไร้แก่นสาร เขาได้หลงลืมสิ่งอันเป็นสาระ เขาพร้อมที่จะแลกแก่นสาร กับไร้แก่นสาร ด้วยเหตุนี้เอง ทุกผู้คน จึงพากันขายวิญญาณของตนให้แก่สิ่งไร้แก่นสาร ผู้คน พากันขายวิญญาณของตนไป และกลับกลายเป็นผู้ที่ไร้ดวงวิญญาณ มนุษย์จะต้องเป็นประทีปส่องสว่างให้แก่ตนเอง จงละทิ้งความคิดทั้งหมดที่ว่า เธอสามารถพบการชี้นำได้จากคัมภีร์ เพราะนั่น เป็นเพียงความรู้ที่หยิบยืมมาเท่านั้น นั่นเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงที่สุด ในการแสวงหาธรรม ไม่มีสิ่งใดต้องอาศัยจากภายนอก เพราะพระเจ้า ได้มอบทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นให้แก่เธอในการเดินทาง เธอเพียงแต่ค้นหาภายในตน มีแสงสว่างอยู่ที่นั่น และมีเพียงแสงสว่างภายในของเธอเท่านั้น ที่อาจช่วยเธอ ให้แบ่งแยกสิ่งถูก ออกจากสิ่งผิด อาจช่วยเธอมิให้หลงทาง ช่วยเธอให้เคลื่อนคล้อยสู่ภาวะการดำรงอยู่ ผู้ที่พึ่งพิงผู้อื่น เท่ากับได้สูญเสียโอกาสของตนไป ดังนั้น ความพยายามของข้าพเจ้าในที่นี้ก็คือ เพื่อที่จะชี้นำเธอ มิใช่เพื่อบอกแนวทาง เพื่อค้นพบบุคลิกภาพ โครงสร้าง หรือแบบแผน แต่เพื่อช่วยเธอให้เป็นตัวของเธอเอง ความฝันอาจเป็นจริงได้ ฝันทั้งมวลอาจเป็นจริงได้ จุดสุดยอดของความฝัน ของปิติสุข ล้วนอยู่ใกล้แค่เอื้อม ทว่าน่าแปลกที่ผู้คน ล้วนพลาดที่จะบรรลุถึง มันอยู่ใกล้แค่เอื้อม ใกล้แค่เอื้อมมือไขว่คว้าของทุกผู้คน เธอเพียงแต่ต้องคลำหาสักเล็กน้อย และก็จะพบมันอยู่ที่นั่น ทว่าผู้คนกลับไม่ได้คลำหา หรือถ้าหากทำ ก็คลำหาสเปะสปะไปอย่างหลงทาง ดังนั้น ชีวิตจึงไม่สมหวังอยู่ตลอดเวลา และการมีชีวิตอยู่อย่างไม่สมหวัง จึงเป็นความรวดร้าวทรมาน เป็นนรก นั่นคือนรกอันแท้จริง มันไม่ใช่สถานที่อันดำรงอยู่แห่งหนใด หากคือภาวะทางจิตใจ ซึ่งขาดพร่อง และพลาดหวัง เมื่อใดที่มีความสมหวังเต็มเปี่ยม เมื่อนั้นเอง คือสวงสวรรค์ พวกเราล้วนสับสนวุ่นวายอยู่ในหัว นั่นคือปัญหาเพียงอย่างเดียวของเรา และก็มีทางออกอยู่เพียงทางเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ เคลื่อนย้ายจากหัว ลงมาสู่หัวใจ และปัญหาทั้งมวลก็จะสิ้นสุดลง ปัญหาทั้งสิ้น ล้วนเกิดขึ้นเพราะหัว และทันใดนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ก็กลับแจ่มกระจ่าง จนเราประหลาดใจ ว่าเรามัวแต่สร้างปัญหาขึ้นมาอยู่เรื่อยๆทำไม ความลี้ลับ ยังคงอยู่ แต่ปัญหาได้สูญสิ้นไปแล้ว ความลี้ลับดำรงอยู่แต่ปัญหาได้ระเหยหายไป และความลี้ลับ เป็นสิ่งที่งดงาม มันไม่ใช่สิ่งต้องเฉลย หากเป็นสิ่ง ที่จะต้องใช้ชีวิต เราพยายามอย่างสุดกำลัง ที่จะคงความทุกข์ของตนไว้ ผู้คน มิได้แลเห็นความจริงข้อนี้ แต่เมื่อใดที่เขาแลเห็น เขาก็หัวเราะ กับความไร้สาระที่กระทำกับตนเอง เขากระทำอย่างสุดความสามารถ ที่จะสร้างความทุกข์ขึ้นมาทุกวิถีทาง ไม่เคยพลาดโอกาสแม้แต่ครั้งเดียว เขากระโดดเข้าใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อาจทำให้ตนเองทุกข์ แนวทางนี้ จะต้องได้รับการแก้ไข เพราะชีวิต เปิดโอกาสให้เธอทั้งสองด้าน มันมอบทั้งกลางวัน และกลางคืนให้ มอบน้ำ และมอบกุหลาบ มันมอบโอกาสให้แก่เธอทั้งสองด้าน และชีวิต คงดุลยภาพอยู่เสมอ เป็น 50-50 ขึ้นอยู่กับว่าเธอ จะเลือกสิ่งไหน และสิ่งมหัศจรรย์ก็คือว่า หากเธอเลือกหนาม ในไม่ช้า เธอก็จะพบว่า ไม่มีดอกไม้ใดๆอยู่ เพราะจิตใจของเธอ คุ้นเคยกับหนามเหล่านั้น เธอจะสามารถแลเห็นเพียงหนาม เธอพลาดที่จะแลเห็นกุหลาบ เธอพลาดที่จะสังเกตเห็น และสิ่งเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับผู้ที่เลือกดอกไม้ เขาจะเริ่มหลงลืมหนาม และไม่ได้ใส่ใจอีกต่อไป แนวทางของเขาเป็นไปอย่างสร้างสรรค์และยอมรับ ซึ่งทำให้วิธีคิดของเขาผิดแผกแตกต่างออกไป